สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมเซลโยโย่ Mitsu Republic ครับ วันนี้เราจะมาทำการรีวิวรถ 4 ประตู Triton สีดำนะครับ ว่าเราแต่งอะไรมั่งให้ลูกค้านะครับ มาดูด้านหน้าก่อนนะครับ คุณลูกค้าด้านหน้าเราแต่งให้เป็นสีดำหมดเลยครับ มีโลโก้สีเงินครับ กระจังหน้าสีดำครับ เรา wrap ให้ลูกค้าเลยครับ แล้วก็มีสเกิร์ตหน้านะครับ ตัวนี้เราแต่งแบบสปอร์ตให้เลยนะครับ มีไฟ daylight ให้ด้วยนะครับสองข้างเลยนะครับ ตัวนี้แล้วมีครอบไฟหน้าด้วยนะครับ ครอบไฟหน้า ครอบไฟตัดหมอกด้วยนะครับ ตัวนี้ เรามาดูด้านข้างกันนะครับ ว่าเราแถมอะไรให้ลูกค้ามั่ง นะครับ มีคิ้วบังโคลนนะครับ ตัวนี้ เราแต่งให้ลูกค้าแบบสวยงามเลยครับล้อแม็กลายดอกไม้ครับ ยางมอนสเตอร์ครับ ตัวนี้แบบสวยงามเลยนะครับ แต่งแบบเหมือนออฟโรดเลยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็มีกันสาดนะครับกันสาดตรงประตูนะครับ ตัวนี้แล้วก็มี wrap ตรงกระจกหูข้างนะครับ ตัวนี้ แล้วก็มี เบ้ากันรอยนะครับ ตัวนี้ชัดๆเลยนะครับ สวยงามนะครับ เราแถมให้ลูกค้านะครับ แต่งแบบนี้เลยนะครับ มาดูกันนะครับล้อหลังนะครับ มีคิ้วนะครับ แล้วก็มีล้อแม็กนะครับ ตัวนี้ชัดๆเลยนะครับ สวยงามมากนะครับ จะมาแล้วมีด้านหลังนะครับ เรามีไฟ นะครับ เรามีตัวครอบไฟให้ด้วยนะครับ ครอบไฟท้ายนะครับ ตัวนี้ เราแต่งให้สองข้างเลยนะครับ ครอบไฟท้ายนะครับ ตัวนี้สวยงามครับ สีดำดุดันครับ ตัวนี้ สวยงามครับ เหมือนกันครับ มียาง มีล้อแม็กให้นะครับ มีคิ้ว มีเบ้านะครับ มีกันสาดให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ สวยงามนะครับ ตัวนี้ ข้างๆมาดูกันนะครับ ตัวนี้ล้อแม็กคิ้วนะครับ ครอบไฟหน้า ครอบไฟตัดหมอก แล้วแถมให้ลูกค้าแบบสวยงามจัดเต็มให้เลยนะครับ เรามีแถมผ้าคลุมรถให้คุณลูกค้าด้วยกันครับ ตอนนี้แล้วก็มีกล้องหน้าติดให้ลูกค้าด้วยนะครับ ตัวนี้เราแถมให้เลย เราจัดเต็มให้เลยนะครับ คุณลูกค้าสนใจท่านไหน สนใจสอบถามมาได้นะครับ 0917853955 โยโย่ Mitsu Republic นะครับ